สวัสดีค่ะ ช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าปล่อยออกมาแล้วสำหรับ MV เพลงรอหนูที่คูบอนของแน็กชาลี ที่ได้นางเอก MV อย่างสาวขุยอันมาร่วมแสดงด้วย ต้องบอกเลยว่าปล่อยออกมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ยอดวิวนั้นทะลุไปถึงแสนวิวอย่างรวดเร็ว และคาดว่ายังพุ่งขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าหนูขุยอันกับพ่อหนุ่มแน็กชาลี ได้แสดงอย่างน่ารัก และเป็นธรรมชาติสุดๆ แถมยังมีฉากฟินๆ ให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันหลายฉากเลยทีเดียว โดยเฉพาะฉากที่แน็กชาลีป้อนขนมให้ขุยอัน งานนี้ดูเหมือนว่าขุยอันจะเขินจริงจัง ถึงกับอมยิ้มแก้มป่องเลยทีเดียว และฉากที่แน็กชาลีจับมือขุยอันมากอดเอวตัวเอง และขุยอันก็ยอมกอดแบบไม่มีขัดขืน แถมยังเอาหน้ามาซบที่หลังของแน็กชาลีอีกต่างหาก ต้องบอกเลยว่าฉากนี้มีคนจิกหมอนขาดอย่างแน่นอน และยังมีช็อตที่ยังจับมือกันอีก ต้องบอกเลยว่าขุยอันเก่งมากๆ เพราะว่าปกติเป็นคนค่อนข้างจะขี้อาย และยังมีอีกช็อตที่ถูกพูดถึงมากที่สุด นั่นก็คือฉากที่แน็กชาลีปั่นจักรยานซ้อนขุยอันเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ฉากนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหน และแน่นอนว่าเป็นฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันนั่นเอง และต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันทันทีว่า บอกเป็นนัยๆว่านี่แฟนฉันหรือเปล่าเนี่ย เจี๊ยบจะบอกว่าคนนี้แฟนฉันใช่ไหมคะ เลือกคนนี้แหละที่รักษาแผลใจที่ผ่านมาน่าจะรู้ว่าใครจริงจังกว่าใคร เอ๊ะเอ๊ะ เห็นหนูขุยอันซบหลังชาลีด้วย อันนี้มีในบทไหมคะ ทำไมฟินจังเลย จะกรี๊ดก็ไม่กล้าค่ะ กลัวแฟนรับไม่ได้ เขินมาก ก็เรียกได้ว่าความคิดเห็นนั้นไปในทิศทางเดียวกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าใน MV เพลงมีฉากน่ารักกุ๊กกิ๊กอีกเยอะมากๆ ที่วนดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลย เพราะว่าดูเหมือนพระเอกกับนางเอก MV จะเขินกันนอกบทจริงๆ เพราะว่าพระเอกแน็กชาลีของเราเล่นมองตานางเอกแบบหวานเยิ้มจนนางเอกนั้นเขินหนักมาก ก็เรียกได้ว่าปังมากๆสำหรับเพลงรอหนูที่คูบอนที่แฟนๆต่างก็บอกว่านี่ไม่ใช่เพลงรัก แต่เป็นเพลงจีบสาว แล้วสาวคนนั้นก็คือหนูขุยอันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ